นายกรัฐมนตรีของไทยจะเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีเอเปกครั้งที่ ยี่สิบหก ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนนี้ และการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจครั้งที่ ยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ที่สาธารณรัฐประชาชนจีน ไทยมีจุดยืนบนเวทีเจรจาระหว่างประเทศนี้อย่างไร และกรอบการประชุมเอเปกครั้งนี้จะส่งผลต่ออาเซียนอย่างไรบ้าง ติดตามได้จากรายงานคุณพัทยาทองเฟืองในเปิดประตูสู่อาเซียน
เอเปกหรือความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิก ประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ นอกจากยักษ์ใหญ่มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา จีนและญี่ปุ่นแล้ว ยังมีชาติอาเซียนเข้าร่วมถึง เจ็ด ประเทศรวมทั้งไทย ล่าสุด รัฐบาลไทยได้เดินทางไปเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีเอเปกครั้งที่ ยี่สิบหก ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน และการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจครั้งที่ ยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน ณ ประเทศจีน ภายใต้แนวคิดการสร้างอนาคตด้วยความเป็นหุ้นส่วนในเอเชียแปซิฟิก โดยมีประเด็นพูดคุยกันใน สาม เรื่อง
คือจีนเนี่ยนะฮะเขากำหนดหัวข้อหลักไว้สาม สามเรื่อง เรื่องหลักก็เป็นเรื่องของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะเพราะว่าเอเปกมันเป็นเรื่องของกรอบความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ อีกอันนึงก็เป็นเรื่องของความเชื่อมโยงหรือที่เราเรียกว่า connectivity แล้วก็อันอันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจแห่งอนาคตนั่นแหละ เศรษฐกิจที่มีนวัตกรรมหรืออะไรอย่างนี้ เพราะว่าจีนก็มีความเข้มแข็งในเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ไทยมีท่าทีสนับสนุนทั้ง สาม ประเด็น ด้านการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ ที่ประชุมเอเปกมีความคิดมาอย่างยาวนานในการจัดตั้งเขตการค้าเสรีแห่งเอเชียแปซิฟิก หรือ เอฟ แท็บ ซึ่งไทยสนับสนุนการผลักดันให้มีการวางแนวทางร่วมกัน ไทยสนับสนุนให้เกิดการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการปฏิรูปเศรษฐกิจ ซึ่งจะทำให้เกิดการพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืน ส่วนในเรื่องของการสร้างความเชื่อมโยงการขนส่งสินค้าระหว่างสมาชิกเอเปก หากสามารถบรรลุข้อตกลงในการปรับปรุงกฎเกณฑ์การขนส่งสินค้าระหว่างกันได้แน่นอนว่าอาเซียนจะได้ประโยชน์อย่างยิ่ง ด้วยที่ตั้งที่สามารถเป็นทางผ่านให้กับการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ส่งผลต่อเศรษฐกิจในอาเซียน
เอเปกเนี่ยมีคนพูดว่ามีภาคพื้นดิน แล้วก็มีภาคทางทะเลนะ ก็ภาคพื้นดินเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เยอะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วท่านคิดดูนะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันเชื่อมไปสู่เอเชียตะวันออกนะ คือจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ไปทางนี้ก็ที่ยังไม่ได้อยู่ในเอเปกนะ แต่เขาอยากจะเข้าเป็นสมาชิกก็อินเดียแล้วต่อไปทางยุโรปไปอะไรอย่างเงี้ยและอาเซียนอยู่ตรงนี้เนี่ยเรามีโอกาสมากมายมหาศาล และการรวมตัวเป็นอาเซียนเนี่ยเป็นการตอบรับที่ดีมากกับการที่เราจะเอาเศรษฐกิจเราไปเชื่อมโยงกับทั่วโลก
สมาชิกเอเปกมี จี ดี พี รวมกันกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เกินครึ่งของ จี ดี พี โลก การเชื่อมโยงเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เข้ากับพันธมิตรทางการค้าในเวทีเจรจาระหว่างประเทศขนาดใหญ่แห่งนี้ แน่นอนอย่างยิ่งว่าจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจไทย และเศรษฐกิจของอาเซียนโดยรวม พัทยาทองเฟือง สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน